มีแฟนๆหลายท่านอยากจะรู้ว่าดาวอุลตร้าแมนคืออะไรมีอากาศหายใจไหมและมนุษย์สามารถอาศัยอยู่ได้ไหมเดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบด้วยกันครับ
戻りました。
ご苦労だった、メビウス。
นครอุลตร้าหรืออาณาจักรอุลตร้าแมนตั้งอยู่ในเนบิวลา M78 บางคนอาจจะเรียกว่าดาว M78 ที่จริงมันผิดครับมันคือดาวดวงหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเนบิวลา M78 เท่านั้นซึ่งที่จริงแล้วเนบิวลา M78 มันมีอยู่จริงนะครับถ้าในชื่อวิทยาศาสตร์จะมีชื่อว่า The Nebula Messier 78 เป็นเนบิวลาสะท้อนแสงในกลุ่มดาวนายพรานถูกค้นพบโดยปีเย่เมเคงในปี 1780 นั่นเองครับแต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์อุลตร้าแมนในเนบิวลา M78 จะมีดาวเด่นๆดังนี้เลยครับดาวอันทราดาวเซอร์เกิลดาวคิงดาวเมทัลดาวควายดาวสัตว์ดาวฟาเรนดาวทอยวันและดาวอุลตร้าบ้านเกิดของอุลตร้าแมนนั่นเองครับแต่ว่าโชคร้ายครับเพราะว่าดวงอาทิตย์ที่เป็นแหล่งพลังงานกับระเบิดจึงทำให้ดาวอุลตร้าเกิดความหนาวเย็นและแล้วนักวิทยาศาสตร์ก็คิดค้นพลังงานพลาสมาเพื่อเป็นแหล่งพลังงานแทนดวงอาทิตย์ครับและทำให้ชาวดาวอุลตร้ากลายร่างเป็นยอดมนุษย์ที่มีความแข็งแกร่งซึ่งเรื่องนี้ทางเราก็เล่าไปหลายรอบเหลือเกินครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่ามนุษย์พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถหายใจในดาวอุลตร้าได้หรือเปล่าครับ
僕と一緒に戦ってください。
งานนี้เราต้องย้อนไปในอุลตร้ากาแล็กซี่ The Movie ในตอนจบที่หน่วยแซบสเปซี่ได้ไปเยือนดาวอุลตร้าซึ่งพี่แกทั้งหมดไม่ได้ใช้เครื่องหายใจงั้นก็แปลว่าดาวอุลตร้านั้นมีอากาศหายใจใช่ไหมแต่ว่าก็มีฉากที่พวกอุลตร้าแมนมาห้ามว่าแสงของดาวดวงนี้มันไม่เหมาะสมกับพวกมนุษย์อย่างเธอครับ งั้นก็แปลว่าแสงจากพลังงานพลาสมานั้นเป็นอันตรายกับพวกมนุษย์ใช่ไหมเว้นแต่คนที่เป็นอุลตร้าแมนจะสามารถทนกับแสงของพลังงานพลาสมาได้ครับแบบนี้ก็น่าจะใช่ครับเพราะว่าในอุลตร้าแมนออฟพี่แกกับร่างมนุษย์โชว์เลยครับและทำการพูดคุยกับอุลตร้าแมนแต่ว่า <laughs> หรือว่าที่ดาวอุลตร้าสามารถหายใจได้งั้นเรามาฟังเสียงของคู่เลยในไก่กันดูครับ
俺は銀河の風来坊。流れ者が性に合っています。
นั่นแหละครับมีเสียงหายใจแทรกระหว่างการพูดด้วยงั้นก็แปลว่าในดาวอุลตร้าก็มีอากาศใช่ไหมแน่นอนเลยขนาดเรมาเยือนที่ดาวอุลตร้าครั้งแรกที่เป็นน้ำแข็งอยู่นั้นเขาก็ไม่ได้ใส่เครื่องหายใจอะไรทั้งสิ้นเลยแถมสู้กับสัตว์ประหลาดโชว์อีกด้วย สรุปได้ว่าถ้าเกิดมนุษย์จะเข้าไปดาวอุลตร้าต้องใส่ชุดกันรังสีพลาสมาแค่นั้นพอครับ แต่ว่าที่จริงแล้วมนุษย์ที่เข้าไปในดาวอุลตร้านอกจากกลุ่มซับสเปซี่ก็ยังไม่มีใครไปถึงเลยครับ และก็มีหลายคนที่กำลังออกตามหาดาวอุลตร้าอย่างลูกหลานของไคโตะที่ออกตามหาอุลตร้าแมนแม็กอยู่ครับ ซึ่งพวกเขาน่าจะออกตามหาดาวอุลตร้าอยู่ในอวกาศที่ไหนสักแห่งนั่นแหละครับ ซึ่งดาวอุลตร้านั้นจะมีลักษณะหลากหลายเหลือเกินครับ ขึ้นอยู่กับวิวัฒนาการในตอนนั้น นี่คือภาพดาวอุลตร้าในซีรีส์อุลตร้าแมนเอทในตอนที่ 44 เห็นได้ว่าดาวอุลตร้าแมนนั้นมีลักษณะเหมือนกับดาวรกร้างทั่วไปโดยแสงจากพลังงานพลาสมาน่าจะเป็นสีม่วงมากกว่าครับ
お前がかかっている病気を治すにはウルトラカプセルが必要である。
ในอุลตร้าแมนทาโร่ดาวอุลตร้าก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วครับ ซึ่งคราวนี้จะเป็นสภาพบ้านเมืองที่คล้ายกับโรงงานผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งครับ โดยพลังงานพลาสมาน่าจะเป็นสีเหลืองคล้ายๆกับเปลวไฟอะไรประมาณนี้แหละครับ ต่อมาในอุลตร้าสตอรี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอาณาจักรสีขาวส่องสว่างนี่ก็ใช้หลายซีรีส์เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าเดอะเกรทดิเซตแบทเทิลครับและอุลตร้าแมนแม็กก็ด้วยครับ ต่อมาดาวอุลตร้าก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วครับ และนี่น่าจะใช้ยันปัจจุบันเลย เป็นสีเขียวๆส่องสว่างให้มันกลืนกับ green screen จะได้ตัดต่อง่ายๆอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาระน่ารู้เกี่ยวกับดาวอุลตร้ากันหน่อยดีกว่าครับ 1 ครับอุลตร้าเซเว่นมีการระบุไว้อย่างชัดเจนว่าดินแดนแห่งแสงไม่มีฤดูหนาวครับทำให้ประชากรดาวอุลตร้าเสี่ยงต่อสภาพอากาศหนาวมาก แต่ว่าไม่เป็นอันตรายต่อชาวดาวอุลตร้าครับ ซึ่งอากาศหนาวทำให้เขาหมดสติแค่นั้นเอง 2 อุลตร้าแมน 80 ยามาโตะทาเคชิเคยกล่าวไว้ว่าดินแดนแห่งแสงนั้นมีรูปแบบเป็นของตัวเองครับทั้งสกุลเงิน เวลานอกงานทำงาน และวัฒนธรรมดนตรีของตัวเองทั้งโรงเรียนสภาโรงพยาบาลต่างๆมีครบหมดเลยครับ 3 ดาวอุลตร้ามีประชากรประมาณ 18 ล้านคนครับโดย 1 ในล้านคนเป็นสมาชิกของกองกำลังป้องกันครับ 4 การปรากฏตัวของยูเรียนบ่งบอกว่าดาวอุลตร้าถูกปกครองโดยกษัตริย์ อย่างไรก็ตามบุคคลสำคัญของดาวอุลตร้าจะเป็นที่หมายปองของเหล่าวายร้ายครับ 5 มีการระบุว่าในช่วง 40,000 ปีที่ผ่านมาอาชญากรคนเดียวที่ถูกจับจากดินแดนแห่งแสงก็คือเบเรียลอยู่ที่คุกอวกาศนั่นแหละครับ 6 สังเกตได้ว่าดินแดนแห่งแสงนั้นส่องสว่างอย่างกับดาวฤกษ์เพราะว่าพลังงานพลาสมาทำให้ดาวดวงนี้มีความสดใสสว่างตลอดเวลา 7 ดาวอุลตร้านั้นที่จริงก็มีดวงจันทร์เหมือนกันนะครับ ซึ่งที่นั่นก็คือคุกอวกาศที่คุมขังเบเรียลนั่นเอง และนี่น่าจะเป็นคำตอบที่น่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยครับสำหรับคนที่ขอมา และก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้เสื้อหนังหมาตอนนี้กำลังจะหมดแล้วครับเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นครับ ถ้าเกิดหมดแล้วอย่าเสียใจนะครับ เพราะว่ามันไม่มีต่อไปแล้ว และตอนนี้เรามี live stream อยู่ใน Movie Dog Facebook อย่าลืมไปกดไลค์และ Subscribe ได้เลยนะครับ เพื่อไม่พลาดการไลฟ์สดของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ 5 คนเมื่อไหร่เนี่ย เราเนี่ยจะให้คุณแจ๊ดไปที่ดาวอุลตร้า โดยการไปพิสูจน์ว่ามีอากาศจริงหรือเปล่า โอ๊ย